สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง พบพ้อกับซ่องบ่าวดาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย สบายดีป้าลุง เอ้า บ่าวมอสจะมาหยังอะนะ ฮะ มามินนี่ คือมาเอาแต่เช้าแท้เดี๋ยวนี้ แม่หนูน้อยนะเมือแต่เช้าๆ พี่น้องเอ้ย เมือใส่บาตรอยู่บ้านสาวจ้อย ไอ้มอสก็เลยมารับเอาเฮากับหนูน้อยตอนเช้า อ้าว เฒ่าแม่เฮ็ดหยังนะ
สวัสดีพี่น้อง ปัด
ม่วนบ่ไปเบิ่งลำเรื่องมื้อนั้น เบิ่งม่วนบ่
โอ้ย ม่วนสุดยอด
ปาดเถอะ
เจ้าใจว่ายังให้กระโตนห่านพุ่น <laughs> ก็เต้นโชว์แล้วก็มา ม่วน
เสียแต่แจ้งก่อน
เสียแต่แจ้งก่อน
<laughs>
ใหญ่มากหมอลำเด้อ
ใหญ่มากหมอลำพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นเคยหลิ้นลำเรื่องมาก่อนพี่น้องเอ้ย
เคยแสดงมาก่อน
นางเอกหมอลำเรื่องมาได้นี่นะ บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง ย่าหนูน้อยนะ เคยเป็นนางเอกหมอลำเรื่องตั้งแต่คราวเพิ่นเป็นสาว
แต่คราวเป็นสาว
ไปเคยเป็นนางเอกหมอลำเรื่องพุ้นใด ธรรมดาเด้อ แม่ย่าเจ้าแล้ว นางเอกหมอลำเรื่องเก่าได้ฮะ
มันเป็นอะไรหมากละมุด
ใส่ลูก
อ่านเพิ่นแต่งหานี่สามแถว
จื่อบ่
เออ เรา
บุญแจกนี่เอ้ย เออ มื้อนี้บ่ เอามื้อแลงนี่มีลำเรื่องอีกได้นี่เนาะ อ้าว ย่าหนูน้อยสิได้ไปเบิ่งลำเรื่องอีกแล้วซะแล้วมื้อแลงนี่
ขี่ฉันแล้ว
ขี่ก็ยังขี่เลยเอ้ย เจ้าก็ขี่อยู่บ้านบ่สิ้น
บ่แล้วอ่ะ
เบิ่งมา พาพี่น้องมาทับทามอาการ
เอาไปตากนะฮัมนี่ มันชุ่มอยู่นี่ อาบน้ำตะบิด
หนูน้อยไปนั่งเบิ่งน้องไหมลูก ไป
นั่งเบิ่งน้องลูก
เอามาถุงอันนั้นนะ
โอ้ นอนสบายอยู่มันก็ดี
เป็นอะไรอันหนักหัวน่ะ
เศร้าแล้ว เศร้าแต่ว่า
เออ
แบบว่ามันหิวนอน
โอ้ย ยันแม่นนั่นแหละ
นอนบ่เต็ม
ถือธงกันนี่เด้อ
เออ ห้องมื้อก่อนผัดคนน้อยไห้
ตอนสิแจ้ง
หิวนม
ในธงจะเด้อ
เมื่อคืนนี่คือใส่หม้อยชิมี่อยู่
ในธงกันนี่เด้อ
ได้ยินอ่อนๆ หน่อยหนึง ผัดสงสัยได้กินนมแล้วหลับไปอีกนี่ว่ะ โดย ไป ค่อยๆ ไป เดี๋ยวพ่อสิฮ้องเอาเด้
ก่อนเด้อ พับก่อน
พับไว้เลยแม่
บ่ห่มกวมเพิ่น
อันน่ะติ
อาบน้ำแล้ว
เออ ผ้าห่มนะ
เออ อาบ
คือบอกไปพึ่งก่อน
มีเดี๋ยวจัง
จังให้พ่อทำมันออกพึ่ง
เออ เออ
ว้าดใหม่แท้
อันอาบน้ำมาแล้วก็เมบคมท้อง ค้างหน้า เออ บ่มื้อนี้
เอาผ้าห่มตุ้มไว้บ่
เออ เอาผ้าห่มกวม
ห่มกวม เฮ็ดแบบให้อันมันอบ
บ่ให้ท้องเฮาใหญ่เด้ อาบน้ำแล้วแล้วเฮาก็มาดาด มาสะไฟใส่ทางล่างแล้วก็มาเมบกวม ห่มนวมจิก
เฮาก็คิดย้านนะพี่น้องเอ้ย ได้ยินหลานว่าหนักหัวมัวเก้าแล้วก็ย้านผิดกรรมผิดหยังเนาะ
แท้จริงมันก็บ่แม่นดอก
ที่จริงเฒ่าแม่ว่าย้านจะนอนบ่เพียงพอว่าซั่น
ทำมันให้มันพักผ่อนแล้วมันก็เซา
เออ คันผิดนี่สิเป็นลักษณะหนึ่งอีกบ่แม่อาการนี่
ผิดหนักหัวมันบ่เซาได้ มันบ่กินยา
เออ อันนี้พักผ่อนบัดเซา
เพราะว่าคางกระต่ายกะแข็งหมู่แม่
อันนี้เด้
แข็งคางกระต่ายแข็งบ่ได้
อันนี้ปกติบ่คางกระต่ายนะ
บ่ บ่เป็นหยังดอก
แหม แสดงว่าบ่ได้ผิด เขาเจ้ามันบ่ค่อยเป็นหยังดอก ไก่บ้านไก่อันนี้เฮานะ บางคนก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะว่า
แต่ว่า
บ่มีผลหยังดอกว่าซั่นนะ
ย้าน
แต่ว่าเฮาก็ย้านไว้ บางคนก็ผิดอีหลีเด้พี่น้องบ้านเฮานะ ความเชื่อบ้านเฮา แต่พี่น้องเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าหลายแนวอยู่เนาะ ว่าให้
เพิ่นว่าแนวใด
แม่อันลูกอ่อนน่ะ หลังคลอดแบบว่าร่างกายก็ต้องการแนวบำรุงบำรุงแน่นะ ให้กินพวกซี้น พวกซี้นหมูซี้นหยังหั้นนะ แบบจั่งฟื้นโตไว เพราะว่าจั่งมีนมให้ลูกกิน บ่กล้ากินเด้อพี่น้อง
คนบ่กิน
ซี้นหมูนี่ขอบอก
กินกบกินเขียดไป
เออ กินกบกินเขียด กินปลาไปซั่นแหละ
กินปิ้งปลาตอนแลง
ปลาค่อบ่
ปิ้ง ให้นั่งมันเที่ยงอย่าหลังคด
ได้หมากด้วงลงไปตึกบ่
เออ ด้วงลงไปตึก น้องกับปลาหงนี่ได้ปลาค่อสองโต
น้องตัวน้อย
น้อยก็บ่ได้ปิ้งกินคาบหนึ่ง
ยัง
ยังอีกตัวหนึ่ง
ปิ้งกินปลานะ
ใหญ่แห้งแล้วกินแต่
ข้าวจี่
ข้าวจี่ แล้ว 5 คืนหรือ 6 คืนเขาจังได้ให้กินไก่ กินไก่แล้วก็หัวข่า คาบละสองยอด สองยอด
แหน่ เอามาหมก ด้วงมันก็ไปก้นเอาเฮ้ย สวนนี่
บ่ยาว เอาค่านี่
หัวข่าอ่อนนั่น
เอามาหมก เพิ่นว่าบ่อยาก
บ่มักบ่ เออ
แล้วก็บ่มัก
กับอันนั้นเด้อ หางปี
มาหมกไฟแล้วก็จี่
ในสวนเฮามีอยู่บ่ปี
ปีบ่มี
เอามาแกงใส่ปลาใส่หยัง เขาว่าปีนี่มันสิน้ำนมหลายเด้
แม่น คันกินหัวปีนะแกงหรือต้มก็ได้
หัวปี
ต้มกินน้ำแล้วตอนนี้
อืม
ให้น้องเอาขึ้นมาโลด คันมีนะ หางหัวปีเฮานี่
มาแกงบ่
เออ มาแกงมาต้มกิน ตัวนั้นมี
น้ำก็ดี
ตัวนั้นมีคุณประโยชน์หลายเด้
ที่สวนเฮานี่มันเบิดแล้วแต่ว่า คือบ่มี
จักก็เห็นทางหนึ่ง
มื้อยังเลาะเบิ่ง
เพิ่นอันน่ะ มันสิแบบบำรุงให้นมหลาย เพิ่น พี่น้องแนะนำเข้ามาหลายๆ คนกันเนาะ ก็สิแม่นของเพิ่นอยู่ กินข้าวจี่แหละ ปิ้งปลาบ่ได้กินอีกบ่มื้อนี้
ยังบ่ได้ปิ้ง
ยังบ่ได้ปิ้ง อ๋อ กินตัวนี้ฮองท้องซะก่อน เบิด
กินน้ำฮ้อนแล้วมันสิอันนั้น มันโคท้อง คันบ่กินก่อน
เออ
กินข้าวมันยังบ่โค
เบิดพอหม้อแล้วบ่ พาแต่เช้ามานี่
ยัง
อยากพอแล้ว อยากเบิดได้แล้วล่ะ มื้อนี้เพิ่นว่า คาบเช้าจะให้มันได้สี่
ตอนแลงจะสิเอาน้อย
คาบแลงจะสิเอาสอง
มันกินบ่ได้ตอนแลงละสามนะ
หกบ่
สามแล้วบ่อยากเบิด
มื้อละหกหม้อบ่ เอ้ยติมกินมื้อละจักหม้อเอ้ยติม
ห้าหกกิน
ห้าหกคือกัน
มันคือบ่เอาเก่งกว่าเราโลด
มันได้ฮอดเจ็ด แม่ว่ากลางคืนก็ให้ลูกกินหม้อหนึ่ง แม่ใหญ่นี่กินทั้งกลางคืนได้ กลางคืนนั่นได้คืนละหม้ออย่างดี
ก่อนนอน
เออ ก่อนเฮาอันลุกหั้นเด้ เฮาลุกมาเฮาฮู้เมื่อได้ตื่นหนึ่งแล้วเฮาก็มาค้างไว้กิน กินมันเบิดหม้อแล้วเฮาก็จังนอนอีก
เมื่อคืนก่อนนั้น ก่อนลาวสิไห้ก็นึ่งมากก็สิ
เราบ่ได้ให้ชนนำคนน้อยได้ เราให้กินแต่นม
นึ่งมากก็สิย้อนหิวหั้นแหล้วบ่ เมื่อคืนนี่ก็ชงให้กินบ่นมนะ
ชงแน่เราก็
กิน
ดูดนมแม่นำ
อันน่ะได
ชงให้แน่
จิ อ๋อ คือตุ่มให้หลายแท้เนี่ย
มันขยกนะ มันเบา
เออ
ฝาเบาแล้วมันจะขยกขน่อยนะ นี่ มาแหละเขาเอาขี้มินเอาหยังทา มันเป็นตุ่มบ่ได้มื้อนะ มันฮ้อนแฮง เป็นตุ่มนั่นหน้าผาก ห่วย คนน้อยคือเหลืองสู
<laughs>
แม่ก็ตกใจแล้วเนาะ
เออ
ไปเลยล่ะเขาว่าหมู่เฮาเอาขี้มินใส่
เป็น
ทาให้มัน มันเป็นผด แต่เป็นว่านี่ย่อออกพี่ มันฮ้อน ช่วยๆ แล้วย่อออกไว้พี่
เออ เอาออกไปไว้อยู่เตียงพอ
บ่ได้ให้อยู่นำแม่ มันฮ้อน
ฮ้อนอีหลีแหละ
ป้าผัดสะไฟใส่แล้ว ว่าเนี่ยมันเจ็บติ เจ็บบนปากช่องคลอดนะ
ทุกๆ 3 ชั่วโมงจิ ตั้งโมงไว้โลด เบิ่ง เออ เอามาดูดนมมึงนะ น้อยๆ นะ แบบว่ามันสิเฮ็ดให้นมเฮามาไว ตั้งไว้โลด สมมุติว่าเอาให้กิน 6 โมงกับ 9 โมงก็เอามาอีก เบิ่งโมงไว้โลด ทุกๆ 3 ชั่วโมง
ห้อยบ้านบ่ว่า
FC เพิ่นแนะนำเข้ามา
คราวเดียวให้กินแล้วมันตื่น
คัน
มันกิน สิ่งดูดเข้าไปน้อยหนึ่งแล้วมันก็หลับโลด หลับมันก็บ่ดูด เฮาก็เอาไว้ คัน พอมันตื่นขึ้นมาอีกเอาให้กินอีก อัน 2 ขีด เออ ขีดหนึ่งนั่นสองเทื่อ
สองสามเทื่อ
สองเทื่อ สามเทื่อมันจังเบิด ว่าจะดูดนมเข้าไปน้อยหนึ่งแล้วหลับ มันบ่ดูดแล้วก็ถอดออก กินนมแม่นะฮะกระเต็ก
แบบว่าอันนี้นะ
แบบว่าไห้แล้วมันบ่กินโลดอัน นมแม่น่ะ แต่ว่ามันก็นิ่มอยู่ มันก็ออกอยู่
คันนอนก็ปลุกเอา เพิ่นว่าแม่น เอฟซีแนะนำเข้ามา ปลุกเอามากิน แบบว่านมเฮามันจั่งมาเด้ จั่งมาสม่ำเสมอหั้นนะ
ก็ปลุกเอา
มีเอฟซีเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาบอกเนาะ เพิ่นผู้เคยมีประสบการณ์ก่อนนะ เฮาบ่จักหยังดอกพี่น้องเอ้ย แล้วก็ฟังเชื่อคำแม่ใหญ่บอกนะเฮ้ย ใส่เบิ่งใส่ถ่านและทางพื้นนะ คือมีแต่เถ้า คือมันยอบแหละ
มันเป็นโฮมมันอยู่หั่น
เออ เป็นเถ้า
มันเป็นเถ้าโฮมไว้อยู่
สูงขึ้น สูงขึ้น ฮ้อนขึ้น ฮ้อนขึ้น
กะสะลงเลย
นั่นเลยจ้ะ บ่ได้ห้ามเอาก่อนจังซะ
พุ้น เอ้ยบิวมาอีกแล้ว เอ้ยบิวมาหลิ้นนำแล้ว
เอาไปพึ่งไหมฮะ
ผ้าห่มนวมเลยบ่
พึ่งหัวพุ้น มันชุ่มอยู่ มันสิแม่นอาบ
ให้อยู่บ่คืนนี้เด็กน้อยก็ได้ เอาบ่ให้
ให้หน่อยนึง ได้ยินแอ๊กแอ๊กก็หลับ เธอได้กินนม มื้อก่อนน่ะนมยังมาบ่แฮงสงสัย
ทั้งบ่ทันได้ไปซื้อนมเลยเนาะ ฮะ บ่ทันได้ซื้อนมเลย คือมื้อก่อนน่ะ พ่อน้องก็ไปซื้อเช้าวานนี่ มันได้กินแน่มันก็อยู่แหละ
<laughs> ไหม อยากลงผู้
มันใช้บือมันบ่ทันลง จี้นะมันจี้นะ
เอาแม่ จะคืนอันมันใช้บือหล่น
สองสามคืนพุ่นแล้วเว้ย
เออ ยังบ่ทันหล่น
ความแห้ง มันก็ได้ซองเลยเนาะ
ไหมกินข้าวจี้บ่ไหม
สามคืนนี้
ไหมกินข้าวจี้
มันก็แห้งอยู่แต่ว่านี่มัน
เดี๋ยวจะใส่ดวงส่วนใส่อีกไฟนะ ใส่ดวงส่วนทานใส่หันอีก
บ่แล้วอันน่ะพอ
พอบ่
หายห่วงแล้วเพิ่นว่า
ได้มื้อแล้ว
บ่ได้อันนั้นดอกว่าซั่น เนื่องจากพักผ่อนบ่เพียงพอพี่น้องเอ้ย แต่ที่ว่าหนักหัวน่ะ
เคยนอนหลาย
เคยนอน
ตกใจอยู่
นอนเต็มที่มันแล้วหนักหัวนะ
คิดย้านหลานผิดกรรมเฮาก็ได้ ไผก็ตกใจแล้วเนาะว่าหนักหัว ห่วย มันก็มี
ข้าวอาบน้ำมาแล้ว
เออ ถ้าแม่ก็ว่าคุ้มไปอาบน้ำร้อนโลด อาบแล้วเรียบร้อยแล้วบ่เนี่ย
อาบน้ำแล้ว เออ เรียบร้อย
อาบจักเทื่อแม่ มื้อละจักเทื่อ วานนี่
ห้าเทื่อ
ถ้ามันหนัก
อาบให้มื้อละห้าเทื่อ
ปกติก็สี่เทื่อ
เออ ไปเถิงไปหาก็สี่เทื่อ สามเทื่อไปแล้วบาด เฮาได้หลายคืน อันนี้เฮากินบ่ได้ เฮาก็อาบมานั้น
บ่ คันบ่มาเจ็บหัวจังอาบ คันบ่เจ็บหัวก็บ่อาบหลายเทื่อก็ได้นะ
คันมันแห้งมันเหื่อเนี่ยก็ต้นโตเฮาแล้วก็บ่อาบดูก็ได้นะ
ป้านุ้ยนะเพิ่นออกไป
เอาเข้าออกให้พ่อตุ้ย
เออ เอาข้าวออกส่งให้ลุงตุ้ย เพิ่นก็ออกเช้านี่แหละ ป้านุ้ยก็เข้ามานอนนำพี้ ป้านุ้ยก็มานอนมาเฝ้า จนหลานสาวออกแต่กำพุ้นแหละ แม่ยังโทรมาอยู่
โทรมาคู่มื้อ
หม้อต้มน้ำทางหลังเฮานี่เบิ่งพี่น้อง ไอ้มอสจักเมือแล้วบ่จัก หนูน้อยเด้ ไปหลิ้นนะเนาะ ต้มน้ำอาบ เบิดบ่แม่ เทื่อละหม้อนี่อาบนะ จ้าวพออุ่นๆ บ่อาบ
จ้าวพอมันอุ่น บ่ได้ทันได้เอาฮ้อนแฮง ฮ้อนนั่นแหละ เฮาสุมไฟอยู่เบิดมื้อเนาะ ทำน้ำเฮาอยากก็ทำสิออก เฮาก็ไปใส่หม้อใหญ่พุ้น
จ้าวอาบ
จ้าวใส่หม้อใหญ่เพื่อน้ำเย็นน้ำฮ้อน เต็มหม้อพุ้นแล้ว อาบจนเบิดหม้อใหญ่อะนะ
เทื่อหนึ่งนะ
แต่ละเทื่อ แม่เคยอาบแนวนั้น
ก็เอาตามเจ้าเคยหั่นแหละ
มีแต่อาบใส่หม้อนั่นแหละ ผู้ใหญ่แล้วหิ้วเบอร์ 18 ตะกี้นะ เทื่อละหาบ
ไม่ให้อาบ
เออ เอามาจ้าว
แต่คราวตะกี้แห้งและสูบเอาเนาะ ซุมื้อยังว่ามีไดเป่งจวดๆ เอา
ตะกี้ก็ผัดมีแต่น้ำก๊อกซื่อๆ
แต่คราวเฒ่าแม่อยู่กำเฮา แต่เฮายังเกิดใหม่นี่มีแต่ก๊อกโยมเอาแล้ว
ว่าโยมจะได้
ลาแล้วพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนที่ติดตาม แล้วก็เป็นห่วงน้องแองจี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคำแนะนำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี